เชื่อว่าต่อให้มันแปลกแต่ว่าทุกคนได้บุญแน่นอนค่ะ แล้วก็ได้ความสุขกลับไปด้วยค่ะ อิ่มอกอิ่มใจค่ะ
ค่ะ
ชื่นใจชื่นจิตใช่ไหมคะป้าตือ
ค่ะ ค่ะ
ชื่นใจค่ะชื่น
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ครับผมก็
ยังไง
เสลดเข้าคอแต่ว่าก็จริงๆ คือก่อนหน้านี้ก็ต้องบอกว่าพวกเราเคยทำแต่ เวลามีงานบุญหรืองานการกุศลหรืองานช่วยเหลือสังคมต่างๆส่วนใหญ่เราจะเป็นแค่
ค่ะ
คนที่ support เล็กๆ หรือว่าเป็นคนที่อ่ะช่วยบริจาคเงินช่วยบริจาคสิ่งของอะไรเงี้ยฮะแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยก็คือต้องขอบคุณป้าตือและพี่จันด้วยที่ชวนมาทำเป็นโปรเจกต์ใหญ่ขนาดนี้
อยู่เบื้องหลัง
แล้วก็ดีใจแล้วก็ยินดีที่ตัวพวกเราทั้ง 3 คนเนี่ยได้เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะขยายเสียงขยายกุศลนี้ออกไปให้กับทุกๆคนได้ช่วย น้องๆที่เขาต้องการความช่วยเหลือจริง ๆ ครับผมยังไงก็ฝากโปรเจกต์นี้ไว้ด้วยครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เสียงปรบมือให้กับพี่เล็กแล้วก็น้องโบนะคะ คุณตือเมาส์
เสื้อน้องโบเนี่ยเขาก็คือเขาออกแบบเขาวาดรูป
ค่ะ
ใช่ออกแบบวาดรูป
ปลาทองอะไรเงี้ยคือเขาวาดเองทำเองหมด แต่คนทางนี้เสื้อเขาคุณคิดดูสิคะว่าเสื้อเขาเขียนว่าอะไร
เขียนว่าอะไร
คนข้างรัก
อุ้ย
ใช่ เดี๋ยวอ่านยังไงเนี่ย
adorable
Adorable
ใช่ครับผม adorable ครับผม
adorable ค่ะอ่ะก็คือว่าพี่โบวาดเองเลย
ตอน
เพ้นเองเลย
ใช่
มันเป็นแรงบันดาลใจอะไรยังไงบ้าง
ใช่ ปลาทองนี่คือยังไงคะ
ปลาทองมันเป็นตัวแทนของความไม่ได้สมบูรณ์แบบค่ะเพราะว่าน้องเขาจะมีความขี้ลืม
ยังไงคะ อืม
เราก็เลยรู้สึกว่ามันมีความใกล้เคียงกับน้องๆอะไรเงี้ยแล้วก็สีสันเนี่ยอย่างป้าตือเองกับพี่ๆเขาก็บอกนะคะว่า
ค่ะ
สีสันจะช่วยให้น้องๆเนี่ยมีความรู้สึกที่แตกต่างกัน แต่อยากให้มีความพาสเทล
ค่ะ
ส่วนดอกไม้ก็คือเป็นตัวแทนของพวกเราเนี่ยแหละค่ะที่แบบพร้อมที่จะเบ่งบานเติบโตไปกับทุกคนส่วนต้นไม้ที่เป็นอันนี้
อืม ค่ะ อืม
ก็เป็นเหมือนตัวแทนน้องๆเหมือนกันที่เป็นความสดใส แล้วก็พร้อมที่จะเจริญเติบโตไปกับโลกใบนี้อะไรแบบนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็เลยน้องโบก็คือ paint เองทำเองหมดเลยวาดเองหมดเลย
วาดเอง
ค่ะ
มันเป็นคำว่า adorable มันเป็นคำแปลมันคือแบบ น่ารักน่าเอ็นดูอะไรเงี้ยฮะแล้วก็ด้านหลังก็จะมี ไม่ใช่ ในแบบ
โอเค ขอบคุณคุณนะคะ ขอบคุณคุณเกรซ
ขออนุญาตค่ะ
ด้านหลังก็จะมี
นะคะคุณเกรซมาเพื่อเป็นนายแบบนี่แหละนะคะโอเค
หลังแบบหลังสวยมาก
ค่ะ
ใช่ โอ้ย ทำไมตัวอักษรมันดูใหญ่ขึ้นอ่ะ
เกิดการขยาย
หลังสวยไม่เท่าไหร่แฟนก็สวยด้วยสิ
แฟนคือใครแฟนคือใคร
ว้ายฉันไม่
นั่นแหละครับด้านหลังก็จะมี
คุณเตอนี่แฟนเขายืนอยู่ตรงนี้เขาบอกให้ชี้เขา
แบบรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแบบว่าอันนี้เป็นการร่วมมือกันของอเล็กโบป้าตือแล้วก็อีจันอะไรเงี้ยครับผม
จ้ะ ค่ะ ค่ะเพราะว่าเราก็จะไปสร้างโรงเรียนที่การ
ต่อให้มันแปลกแต่ว่าทุกคนได้บุญแน่นอนค่ะ แล้วก็ได้ความสุขกลับไปด้วยค่ะ อิ่มอกอิ่มใจค่ะ
ค่ะ
ชื่นใจชื่นจิตใช่ไหมคะป้าตือ
ค่ะ ค่ะ
ชื่นใจค่ะชื่น
ค่ะ
ค่ะ
ครับผมก็
ยังไง
เสลดเข้าคอแต่ว่าก็จริงๆ คือก่อนหน้านี้ก็ต้องบอกว่าพวกเราเคยทำแต่ เวลามีงานบุญหรืองานการกุศลหรืองานช่วยเหลือสังคมต่างๆส่วนใหญ่เราจะเป็นแค่
ค่ะ
คนที่ support เล็ก หรือว่าเป็นคนที่ช่วยบริจาคเงินช่วยบริจาคสิ่งของอะไรเงี้ยแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยก็คือต้องขอบคุณป้าตือและพี่จันด้วยที่ชวนมาทำเป็นโปรเจกต์ใหญ่ขนาดนี้แล้วก็ดีใจแล้วก็ยินดีที่ตัวพวกเราทั้ง3คนเนี่ยได้เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะขยายเสียงขยายกุศลนี้ออกไปให้กับทุกๆคนได้ช่วย น้องๆที่เขาต้องการความช่วยเหลือจริงๆครับผมยังไงก็ฝากโปรเจกต์นี้ไปด้วยครับผม
ค่ะ ค่ะ
มันจะเป็นไปได้ยังไงฉันจะต้องให้หายสงสัย
เขินนะไม่เคยเลย
วันนี้จะไม่ไปเลยแบบนี้จะไม่ให้รักได้ยังไง
พร้อมกันมา
แต่ผมน่ารักจากไรคะเจอแบบนี้มัน